โอ้ยเก้าอี้ยุบ สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ในสภาพแบบนี้อีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงวงน้องใหม่นะคะ เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของเรานะคะ ที่เพิ่งเดบิวต์ไปได้ไม่นานเองนะคะ เพิ่งเดบิวต์ปลายปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ วงนี้นะคะมีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนค่ะ เป็นผู้หญิงทั้งหมด สี่ คนเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่คนสัญชาติเกาหลีนะคะทุกคน งงใช่ไหมว่าเขาคือวงอะไรนะคะ วงที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือวง AESPA นั่นเองนะคะ เย่เราอยากจะบอกว่าเราเนี่ยเมนของเราเลยนะคะ ก็คือคาริน่านั่นเองค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะงงใช่ไหมว่าคาริน่าคือใคร เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประวัติคร่าวๆกันก่อนนะคะ วง AESPA นะคะ ก็เป็นวงที่มาจากค่าย SM Entertainment ค่ะ ก็คือทางค่ายนะคะได้บอกว่าวง AESPA นะคะ จะเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่จะได้กลับมาเดบิวต์ในรอบ สี่ ปีค่ะ ก็คือล่าสุดที่มีการเดบิวต์ไปนะคะ ก็คือวง เอ็น ซี ที นะคะ แล้วก็ถัดมา สี่ ปีก็เป็นวง AESPA นะคะ หลังจากที่วง Red Velvet นะคะ ได้ทำการเดบิวต์ไปประมาณ หก ปีที่แล้วนะคะ ก็ได้มีวง AESPA นะคะ เป็นน้องใหม่เพิ่งเดบิวต์ไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถือว่าดีมากๆนะคะ ก็คือเป็นการครบรอบ สี่ ปีของการเดบิวต์ของค่ายนะคะ แล้วก็เป็นรอบ หก ปีที่มีการเดบิวต์ของค่าย Girl Group ค่ะ แต่หลายคนก็อาจจะงงนะคะว่า AESPA คืออะไรค่ะ เพื่อนๆอาจจะเห็นมันจะมีเหมือนตัว A ที่รวมอยู่กับตัว E นะคะ เหมือนเป็นตัวเดียวกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็มาจากคำว่า Avatar รวมกับ Experience ค่ะ ที่แปลว่าเหมือนแบบประสบการณ์อะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็คือหนึ่งคำแล้วนะ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือ aspect ค่ะ ก็คือเขาเอามารวมกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือรวมทั้งหมด สามคำเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็ถึงได้เป็นชื่อ AESPA ขึ้นมานะคะ ก็คือคำว่า aspect เนี่ยมีความหมายว่ามุมมองค่ะ ก็คือถ้าความหมายง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการสัมผัสประสบการณ์โลกใบใหม่นะคะ ที่จะผ่านอวตารนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ถือว่าฮือฮาเลยก็ว่าได้นะคะ ที่วง AESPA เนี่ยเป็นเหมือนเป็นวงแรกของค่ายเลย แล้วก็เป็นเหมือนวงแรกของหลายๆวง มีการเกิดกำเนิดของอวตารเกิดขึ้นนะคะ เป็นแบบอะไรที่ว้าวมากๆนะคะ แต่ก็ไม่ต้องงงค่ะ เพราะว่าค่ายนี้เขาแบบชอบเล่นใหญ่อยู่แล้วเนาะ ก็คือวงนี้นะคะ เขาก็จะมีหลายๆมุมมองค่ะ ให้แบบว่าแฟนคลับได้ติดตามชมกันนะคะ เราก็จะรอติดตามชมเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับสมาชิกของวงนี้กันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย สมาชิกคนแรกนะคะก็คือคิมมินจองค่ะ เกิดวันที่หนึ่งมกราคม สองพันหนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็ห่างจากเราแค่ห้าปีเองนะทุกคน ก็ประมาณ สิบเก้า เองมั้ง สิบเก้า ยี่สิบ ตำแหน่งของเขานะคะก็เป็นนักร้องแล้วก็นักเต้นค่ะ หรือว่าจะเรียกง่ายๆว่าวินเทอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับคนไทยก็จะชอบเรียกว่าน้องหนาวนั่นเองค่ะ ที่แบบว่าฤดู winter เนาะ ก็แบบฤดูหนาวก็เลยเรียกน้องหนาวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือวินเทอร์นะคะเป็นสมาชิกในวงที่มีความโดดเด่น โดดเด่น ก็คือสมาชิกในวงคนนี้นะคะ ก็มีความโดดเด่นด้านการร้องค่ะ เป็นเหมือนเสียงร้องหลักเลยนะคะ แล้วก็เต้นเก่งอีกต่างหากค่ะ วินเทอร์นะคะ เป็นคนเกาหลีค่ะ สมาชิกคนที่สองนะคะ ก็คือยูจีมินค่ะ เกิดวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพัน ค่ะ ตำแหน่งนะคะก็คือนักร้อง นักเต้น แล้วก็แรปเปอร์ โยโย่ หรือว่าจะเรียกว่าคารีน่าก็ได้นะคะ คนนี้ก็คือ main ของเราเองค่ะ แล้วก็คารีน่านะคะ ก็เคยโฆษณารถฮุนไดตัวใหม่นะคะ คู่กับไค เอ็กโซ ด้วยค่ะ แล้วก็เคยเป็นแดนเซอร์ให้กับรุ่นพี่ในค่ายด้วยนะทุกคน ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ main ของเรา สมาชิกคนต่อไปนะคะก็คือหนิงอีจอค่ะ อันนี้ก็เป็นชื่อของเกาหลีใต้นะคะ ก็หรือว่าจะเรียกว่าหนิงหนิงก็ได้ค่ะ สมาชิกคนนี้นะคะก็เป็นคนจีนค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพันสอง นะคะทุกคน เป็นนักร้องแล้วก็นักเต้นค่ะ ก็คือหนิงหนิงนะคะ ตอนแรกเนี่ยเป็นสมาชิกฝึกหัดค่ะ SM Rookie นะคะ ก็คือเป็นเด็กฝึกหัดนั่นเอง เป็นเด็กฝึกอะไรแบบเนี้ย สมาชิกคนที่สี่นะคะก็คืออุชินากะเอริค่ะ ก็อย่างนี้คนญี่ปุ่นแน่นอนนะคะ เกิดวันที่ สามสิบ ตุลาคมปี สองพัน นะคะ เป็นนักร้องแล้วก็นักเต้นค่ะ สมาชิกคนนี้นะคะ พูดคล่อง สาม ภาษาเลยค่ะ ก็คือภาษาอังกฤษเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ สุดยอดจริงๆคนนี้ วง AESPA นะคะได้ทำการเปิดตัวไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เองค่ะ แล้วก็วง AESPA นะคะเป็นวงแรกของค่ายค่ะที่มีการเอาอวตารมาเกี่ยวข้องเหมือนแบบเป็นโลกใบใหม่อะไรแบบนี้นะคะของค่ายค่ะ เอส เอ็ม ซี ยู ค่ะ หรือว่า เอส เอ็ม Culture Universe นะคะ ก็คือในอนาคตเนี่ยก็คาดว่าจะมีศิลปินคนอื่นๆนะคะ เข้ามาอยู่ในจักรวาลนี้ด้วยค่ะ โห เป็นไง เรียกจักรวาลเลยนะทุกคนไม่ธรรมดานะคะ วง AESPA นะคะได้ทำการปล่อยเพลง Black Mamba ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเหมือนแบบเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงอะไรแบบนี้นะคะ เปิดตัวมาก็แบบ แล้วก็ได้ประกาศชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็คือ My ค่ะ ก็คือย่อมาจาก My Precious Friend นะคะ ก็คือเหมือนเป็นแบบเพื่อนที่เป็นที่รักของพวกเขาทั้งสี่คนหรือว่าวง AESPA นะคะ เป็นไงคะทุกคน เราอะรอเพลงใหม่เขาไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วก็ดูมาเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่ามันดีมากๆนะคะ ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนแบบมีวงใหม่เดบิวต์ออกมา คือถามว่าจริงๆแล้วเรารู้จักวงนี้ได้ยังไง เรารู้จักวงนี้เพราะว่าเพื่อนของเราเองนะคะ คนหนึ่งที่เขาลง story ไอ จี นั่นเองค่ะทุกคนก็อืมนั่นแหละนะคะ ก็ทำให้รู้จักวงนี้ขึ้นมานะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆก็คือแสงมันเริ่มที่จะมืดแล้วทุกคน คือข้างหน้าเราเนี่ยมันคือหน้าต่างนะคะทุกคน แล้วมันก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมง หกโมง แต่ว่าเราเริ่มถ่ายตั้งแต่ห้าโมงนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะให้เราเนี่ยทำอะไรหรือว่าอยากให้เราหาข้อมูลเกี่ยวกับวงไหนหรือว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะคะ คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะทุกคน ก็คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ เรื่องอะไรก็ได้เลย หรือว่าคอมเมนต์ถึงอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อยากอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ คนติดตามเราเนี่ยถึง สามพัน คนแล้วนะคะ แล้วก็เลยจะทำการเปิดรับคำถาม คิว แอนด์ เอ ค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นการฉลองปีใหม่ด้วยการตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ แล้วก็ฉลองครบ สามพัน subscribe นะคะ คลิปหน้านะคะจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย